เมื่อเราไปคัดค้านการออกโฉนดที่ดินของเขาไว้เนี่ยแล้วเพื่อนบ้านฝ่ายข้างเคียงเนี่ยจะต้องยื่นเรื่องขอรังวัดใหม่หรือเปล่า บอกแบบนี้นะคะว่าก่อนที่คุณจะไปทำการคัดค้านการออกโฉนดเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนในกระบวนการรังวัดที่ดินมาก่อนเนาะแล้วมันก็จะมีระยะเวลาให้เราไปทำการคัดค้านการรังวัดครั้งนั้นนะคะ และถ้ามันเลยระยะเวลานั้นก็คือช่วงเวลา สามสิบ วันที่เขาให้ระยะเวลาในการที่คุณจะไปเซ็นรับรองแนวเขตหรือไปคัดค้านแนวเขตที่ดินเนี่ยถ้ามันเลยช่วงเวลานั้นไปแล้วนะคะ จนถึงกระทั่งโฉนดที่ดินเนี่ยมีการออกหรือมีการแบ่งแยกออกมาแล้วเนี่ยครูตอบตรงนี้เลยทันแล้วมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะสามารถแก้ปัญหาแล้วหาทางออกได้นะ นั่นก็คือคุณจะต้องไปยื่นเรื่องขอรังวัดค่ะ ยื่นเรื่องเลยในทันทีตอนนั้นแหละค่ะ ตอนที่คุณรู้ตัวว่าคุณไม่สามารถที่จะไปคัดค้านการรังวัดได้ทันแล้วเนี่ยให้คุณยื่นเรื่องรังวัดออกไปเลยค่ะ แล้วจะมีการรังวัด แล้วเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนในการที่จะไปรังวัดที่ดิน หาแนวเขตที่ดินนำชี้ที่ดินกันใหม่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณจะสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการคัดค้านการรังวัดตรงนั้นได้ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนในกระบวนการพิจารณาไกล่เกลี่ยหรือจะมีการฟ้องกันที่ศาลเนี่ยก็จะเกิดขึ้น แต่วันนี้สำหรับใครนะคะที่พลาดการคัดค้านการรังวัดเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะไปเพิกถอนโฉนดที่มีการออกมาอย่างถูกต้องได้นะคะ เพราะถือว่าเขาได้ให้ระยะเวลาและระยะเวลานั้นก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้เป็นความรู้นะคะสำหรับคำถามนี้ ครูออร่า Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน Earth Expert